สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วย วันนี้ถูกที่สุดน่าใช้สุดประหยัดกับ Fortuner 2.7V ขับ 4 ปี 2005 ครับ เป็นเครื่องเบนซินบวก LPG มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจมาตรฐานพร้อมระบบต่างๆ ให้ขับได้เลยนะฮะ คันนี้สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะครับ ตอนเป็นป้ายแดงราคาประมาณล้าน4ล้าน5นะฮะเพื่อนๆสมาชิก วันนี้ตกใจกันเลยทีเดียวครับ กับรถคุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ จัดในราคาเงินสดเพียง 299,000 บาทครับเพื่อนๆสมาชิก ส่วนจัดไฟแนนซ์ขึ้นกับเครดิตของลูกค้านะครับ มาพูดคุยกันได้ ส่วนตัดสดไม่มี VAT 7%ไม่มีค่าโอนใดๆครับ 299,000 บาทขับรถกลับบ้านได้เลยครับ คันนี้สวยมากๆครับ แต่ราคาถูกที่สุดนะ ถูกกว่าเก๋งมือ 2 บางตัวอีกเลยนะครับผมได้ Fortuner ไปขับขี่หรูหรามีระดับครับเบนซินบวก LPG ก็ประหยัดสุดไปอีกแบบหนึ่งครับ ใครชอบคันนี้จอดอยู่รามอินทราครับ ต่างจังหวัดรีบเลยครับ รีบนัดหมายกันมาดู กลัวไม่ทันโอนจองผ่านร้านเท่านั้น 3,000 บาทครับ ใครพร้อมจองใครพร้อมมาดูโทรมาเลยครับ 0885845375 นะครับ Fortuner ราคาเท่านี้ไม่รู้จะคุ้มแบบไหนแล้วครับ และที่สำคัญนะครับรถสภาพนางฟ้าสุดๆ รีบด่วน